ก็เดี๋ยวช่วงนี้ไปต่อกันที่ประเด็นเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะครับไปที่เชียงใหม่นะครับทางกองกำลังผาเมืองได้สกัดกั้นยาเสพติดเข้าไทยนะครับแล้วก็มีการปะทะกับกลุ่มผู้ค้ายานะครับแล้วก็มีการยิงตอบโต้กันไปมาเนี่ยสามนาที
ค่ะ
ในที่สุดแล้วนะครับสามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า ห้าแสน เม็ดครับ ตัวเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็ได้รับการเปิดเผยจากพันเอกไมตรีศรีสันเทียเสนาธิการกองกำลังผาเมืองนะครับท่านบอกว่าสืบเนื่องมาจากเมื่อวานนี้นะครับทางการข่าวเนี่ยได้มีการรายงานมาว่าจะมีกลุ่มขบวนการลักลอบค้ายาเสพติดลักลอบลำเลียงยาเสพติดเข้าสู่ประเทศไทยด้วยเส้นทางทางเดินเท้าจากฝั่งชายแดนประเทศเพื่อนบ้านข้ามมาทางช่องทางทางธรรมชาติที่หมู่สามตำบลท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่จึงได้มีการจัดกำลังพลลาดตระเวนจนกระทั่งนะครับเวลา ห้านาฬิกายี่สิบนาทีก็พบกลุ่มบุคคลชายต้องสงสัยตอนที่พบนะครับเจ้าหน้าที่เล่าให้ฟังว่าพบ สามถึงห้า คนตอนนั้นเนี่ย สามถึงห้า คนนี้นะครับสะพายเป็นกระเป๋าเป้ดัดแปลงเข้ามาในพื้นที่แล้วเจ้าหน้าที่ตอนนั้นเนี่ยก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นแต่กลับถูกกลุ่มบุคคลดังกล่าวนี้นะครับใช้อาวุธปืนไม่ทราบชนิดยิงเข้าใส่เจ้าหน้าที่ณขณะนั้นเลยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็เกิดการยิงปะทะตอบโต้กันนานสามนาทีจนสิ้นเสียงอาวุธปืนแต่เนื่องจากตอนนั้นณเกิดเหตุนะครับเป็นช่วงฟ้ารุ่งแล้วก็มันยังมืดอยู่นะครับก็ทางเจ้าหน้าที่จึงวางกำลังเข้าควบคุมพื้นที่เอาไว้รอจนถึงเช้านะครับก่อนที่แสงแดดเนี่ยจะสาดส่องเข้ามาจึงเข้าพื้นที่เข้าไปเคลียร์โดยในที่เกิดเหตุนะครับพบเป้สัมภาระดัดแปลงภายในบรรจุยาบ้านะครับยาเสพติดจำนวนสี่เป้ด้วยกันรวมแล้วมากกว่า ห้าแสน เม็ดก็ประกอบด้วยเป้ที่หนึ่งเนี่ยประมาณ สองแสน เม็ดเป้ที่สองเป้ที่สามเป้ที่สี่พบยาบ้าเป้ละ หนึ่งแสน เม็ดนอกจากนี้นะครับยังพบปลอกกระสุนปืนขนาด เจ็ดจุดหกสอง มม จำนวนห้าปลอกแล้วก็ยังมีเป้เปล่าอีกประมาณสี่ใบนะครับคาดว่าเป้ทั้งหมดเนี่ยจะรอการขนถ่ายยาบ้าส่งนายทุนต่อนะครับซึ่งทีนี้เดี๋ยวไปดูภาพใหญ่นะครับการดำเนินงานของทางกองกำลังผาเมืองนะครับตลอดระยะเวลาหกเดือนที่ผ่านมามีการสกัดยาเสพติดอย่างต่อเนื่องในพื้นที่นะครับมีการปะทะกันระหว่างผู้ค้ายากับทางเจ้าหน้าที่กองกำลังผาเมืองเนี่ยจำนวน สามสิบสาม ครั้งสามารถยึดยาบ้าได้มากกว่า หนึ่งร้อยสิบสี่ ล้านเม็ดนะครับแล้วก็ยังมียาเสพติดอื่นๆรวมมูลค่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทครับ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลงานของทาง
ประมาณหกเดือนเศษครับทางกองกำลังผาเมืองก็มีสถิติการจับกุมนะครับในส่วนของยาเสพติดนะครับยาบ้าเนี่ยรวมแล้วณปัจจุบันจำนวน หนึ่งร้อยสิบสี่จุดสอง ล้านเม็ดนะครับ เฮโรอีน สองร้อยห้าสิบหก กิโลกรัม แล้วก็เป็นไอซ์ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบแปด กิโลกรัม นะครับแล้วก็เป็น ฝิ่น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดห้ากิโลกรัมครับรวมของกลางเนี่ยทั้งหมดนะทั้งที่จับได้มาทั้งสิ้นเนี่ยคิดเป็นมูลค่าแล้วนะครับประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทเศษนะครับที่จะเป็นมูลค่าที่เราต้องสูญเสียทางเศรษฐกิจ
นี่ก็เป็นผลการปราบปรามของทางเจ้าหน้าที่นะคะคุณผู้ชม